ตอนที่ 91 โชว์ฝีมือเข้าครัว คนที่คิดแบบเดียวกันกับหลินต้าจวงมีอยู่มิน้อย พวกเขาต่างก็คิดว่าหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วจำต้องลองขึ้นไปบนภูเขาเฉินวูดูสักครา หลินรวนสามารถล่าสัตว์ได้ฉันใดพวกเขาก็ต้องทำได้ฉันนั้น ภูเขาตั้งอยู่ตรงนั้นมิขยับไปที่ใดแต่หากตนมิขึ้นไปก็ต้องมีผู้ใดสักคนที่ขึ้นไปอยู่ดีเช่นนั้นเหตุใดถึงมิลองสู้ดูสักตั้งเล่า บางทีอาจจะมีของที่ล้ำค่ามากมายก็เป็นได้ หลินรวนมิทราบว่าคนพวกนี้คิดอันใดอยู่นางแบกหมูป่ากลับมาที่บ้าน พอบรรดาคนงานที่เห็นเลือดหมูป่าที่แห้งเกรอะกรังพวกเขาก็รู้สึกมีกำลังวังชาขึ้นมาทันใด เมื่อวันนี้ที่มีโอกาสได้กินเนื้อไก่พวกเขาก็ดีใจมากแล้วทว่าวันนี้ยังมีเนื้อหมูป่าอีกนี่แทบมิต่างอันใดกับช่วงเทศกาลเลยด้วยซ้ำในใจของชาวบ้านในชนบทไก่เป็ดห่านปลามิได้มีค่าเท่าเนื้อหมูเพราะเนื้อสัตว์เหล่านั้นมิได้มีรสชาติดีเหมือนกับเนื้อหมูโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัตว์เหล่านั้นมิมีไขมัน หลินรวนทราบเหตุผลข้อนี้ดีอยู่แล้ว ดังนั้นนางจึงเลือกหมูป่าตัวนี้มาทำอาหาร การจัดการกับหมูป่านั้นค่อนข้างยากหลินรวนขอให้ป้าโจต้มน้ำหม้อใหญ่ก่อนจะนำเอาหมูป่าลงไปลวกจากนั้นก็นำมีดมาผ่าอกลากยาวไปถึงช่วงท้องแล้วลอกขนหมูออก ป้าโจยืนอยู่ข้างๆคอยเป็นลูกมือให้หลินรวนพอเห็นนางนำเอาเครื่องในออกมาจึงกล่าวว่าข้าจะเอาลำไส้ไปทิ้งเจ้ามิมีบ่อมูลประเดี๋ยวข้าจะขุดหลุมฝังมันเสีย หลินรวนมิได้หยุดมือลง นางกล่าวโดยมิได้เงยหน้าขึ้นว่าป้าโจลำไส้นี้หากนำไปอาหารถือเป็นอาหารชั้นเลิศเลยทีเดียวเอาไว้ตรงนี้แหละประเดี๋ยวข้าจะทำเอง ป้าโจตื่นตกใจขึ้นมาทันใดทว่าไส้หมูมันเหม็นมากเลยนะมันกินได้จริงๆหรือ แต่ไหนแต่ไรมาพวกเขาก็มิเคยกินไส้หมูมาก่อนแม้กระทั่งครอบครัวที่ยากจนก็ยังมิกล้ากินสิ่งนี้ หลินรวนเผยยิ้มแล้วเอ่ยขึ้นมาว่าประเดี๋ยวพอข้าทำท่านก็จะทราบเอง ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมคือคนที่นี่มีกินไส้หมูอย่างแท้จริงและแม้แต่อวัยวะส่วนอื่นก็มีเป็นที่นิยมในยุคนี้พวกเขานิยมกินเนื้อมิเห็นเครื่องในพวกนี้อยู่ในสายตาหรอกเพราะพวกเขาต่างก็คิดว่าเครื่องในเหล่านี้สกปรกเป็นอย่างมาก ทว่าหลินหรวนชอบกินเครื่องในเป็นอย่างมากทั้งยังชอบทำอีกด้วย เสี่ยงจี้ผัดตับน้ำส้มสายชูไส้ย่างปอดคู่รักเพียงแค่คิดก็น้ำลายหกแล้ว หลินหรวนเร่งความเร็วขึ้นแบ่งหมูป่าออกเป็นส่วนๆจากนั้นก็แยกหัวกับกีบเท้าออกส่วนอื่นๆล้วนโยนลงไปในหม้อต้ม ส่วนหัวและกีบเท้าหลินหรวนจะนำไปทำพะโล้ นางหยิบอ่างไม้มาใส่ไส้จากนั้นก็เดินไปยังแม่น้ำเพื่อล้างเอาสิ่งสกปรกข้างในออกตอนกลับมา นางยังเด็ดเอาต้นหอมติดมาด้วย นี่คือเมล็ดพันธุ์ที่หลินหรวนหว่านเมื่อนานมาแล้วและนางยังลอบใช้พลังวิเศษทำให้มันโตเร็วขึ้นอีกด้วย นางล้างต้นหอมแล้วหั่นเป็นชิ้นๆเทแป้งขาวลงไปในอ่างไม้หนึ่งถ้วยจากนั้นก็ใส่น้ำส้มสายชูและก็เหล้าจีนแล้วขยำให้เข้ากัน กลิ่นเหม็นของลำไส้ผสมกับกลิ่นของน้ำส้มสายชูเหล้าจีนต้นหอมจนทำให้ป้าโจต้องขมวดคิ้วเข้าหากันแน่นเจ้าสิ่งนี้มันกินได้จริงๆหรือหลินหรวนต้องการจะทำอันใดไส้หมูทอดเยี่ยงนั้นหรือ หลินหรวนมองเห็นสายตากลืนมิเข้าคายมิออกของป้าโจ นางอดที่จะยกยิ้มมุมปากมิได้ หลินหรวนชื่นชอบป้าโจเป็นอย่างมาก นางมีความกระตือรือร้นทั้งยังรู้จักหนักเบาในการเอ่ยคบหาด้วยแล้วรู้สึกผ่อนคลายมิน้อย หลังจากขยำราวหนึ่งเคอหลินหรวนก็ล้างไส้อีกคราจนสะอาดลำไส้ที่มีกลิ่นชวนแสบจมูกบัดนี้แม้ว่ายังมีกลิ่นอยู่บ้างแต่ก็มิได้มีกลิ่นชัดเหมือนเมื่อครู่แล้วสีสันก็ดูดีขึ้นมาก ป้าโจโจรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาทันใดของสิ่งนี้ล้างเยี่ยงไรหรือ หลินหรวนยิ้มพร้อมกับตอบไปว่าใช้ต้นหอมน้ำส้มสายชูเหล้าจีบและแป้งขาวหนึ่งชามของเหล่านี้มิเพียงล้างสิ่งสกปรกของลำไส้ออกเท่านั้นทว่ามันยังขจัดกลิ่นเหม็นออกอีกด้วย ป้าโจโจยังคงรู้สึกประหลาดใจมิน้อยนางอยู่มาจนอายุปูนนี้แล้วนี่เป็นคราแรกที่ได้ทราบวิธีดังกล่าวเมื่อมองดูลำไส้อีกครานางก็ตั้งตารอชิมรสชาติหลังปรุงเสร็จ หลินรวนนำหม้อออกมา จากนั้นก็เติมน้ำลงไปครึ่งหม้อแล้วใส่ลำไส้ลงไปตามด้วยโป๊ยกั๊กและเหล้าจีนจากนั้นก็นำหม้อไปวางไว้บนเตา บัดนี้ทั่วทั้งลานบ้านเต็มไปด้วยกลิ่นหอมของเนื้อหมู เมื่อเนื้อสุกพอดีแล้วหลินรวนจึงนำออกมาพักไว้ให้เย็นนำเนื้อหมูออกมาครึ่งตัวแล้วหั่นเป็นชิ้นๆพร้อมด้วยพริกเขียวพริกแดงแล้วก็ขึ้นฉ่ายจากนั้นก็ผัดเข้าด้วยกัน มิว่าจะเป็นบรรดานายช่างหรือพวกชาวบ้านที่บังเอิญผ่านมาพอได้กลิ่นหอมก็อดกลืนน้ำลายมิได้ เนื่องจากวันนี้มีเนื้อค่อนข้างเยอะหลินรวนจึงมิได้ผัดผักเพราะนางอยากให้ทุกคนได้กินเนื้ออย่างเต็มอิ่ม เมื่อถึงเวลาอาหารป้าโจจึงออกไปเรียกทุกคนเข้ามา บรรดานายช่างที่หิวโหยมาทั้งวันรีบวางงานในมือลงทันทีพวกเขาต่างก็รีบล้างมือแล้วรีบเดินมาหยิบอาหาร ชามใหญ่เต็มไปด้วยเนื้อพวกเขาแทบจะมองมิเห็นเครื่องเคียงเลยเพราะในชามอัดแน่นไปด้วยเนื้อ ชาวบ้านในชนบทชอบกินเนื้อติดมัน ดังนั้นหลินรวนจึงหั่นให้หนาขึ้นและมิได้ผัดให้แห้งกัดเพียงเล็กน้อยน้ำมันก็จะแตกกระจายจนเต็มปาก หลินรวนมิคุ้นเคยกับการกินเนื้อแบบนี้แต่สำหรับบรรดานายช่างครอบครัวโจแม้กระทั่งหลินจงต่างก็กินกันอย่างอร็ดอร่อย นายช่างโจกินไปพลางเอ่ยไปพลางเจ้าบ้านท่านเลี้ยงพวกเราดีเพียงนี้หลังจากทำงานให้ท่านเสร็จแล้วเวลาพวกเราไปทำงานให้บ้านอื่นคงต้องทุกข์ใจมากเป็นแน่ ป้าโจหัวเราะร่าออกมาอารวนของพวกเราอยากให้พวกเจ้าได้กินเนื้อเยอะๆพวกเจ้ากินมิลงแล้วหรือเยี่ยงไรถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้ให้นางทำอาหารเหมือนบ้านอื่นๆให้พวกเจ้าก็แล้วกัน นายช่างโจรีบเอ่ยขึ้นมาว่าข้ากำลังชมอาหารที่เจ้าบ้านทำต่างหากเล่านางเลี้ยงพวกเราดีมากจริงๆช่วงปีใหม่พวกข้ายังมิได้กินอันใดแบบนี้เลยด้วยซ้ำพี่น้องทุกท่านพวกเจ้าคิดเห็นว่าเยี่ยงไร นายช่างทุกคนเห็นพ้องต้องกัน หลินรวนเผยรอยยิ้มมีความสุขออกมาพวกท่านต้องใช้แรงค่อนข้างมาก กินเนื้อสัตว์ที่มีไขมันหน่อยจะได้มีแรงทำงานมากขึ้นหากทำงานให้ข้าที่นี่ข้ามีเนื้อให้พวกท่านกินมากพอเพียงแต่พวกท่านต้องทราบเอาไว้ว่าการที่ข้าให้พวกท่านกินอาหารดีๆเช่นนี้จุดประสงค์ของข้าคือหวังว่าพวกท่านจะสร้างบ้านให้ข้าแน่นหนามากยิ่งขึ้น เมื่อได้ยินนางกล่าวดังนั้น นายช่างโจจึงตอบรับว่าเรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วเจ้าบ้านโปรดวางใจเถิดบ้านของท่านหลังนี้พวกเรารับรองว่ามันจะต้องงดงามและแข็งแรงจนทำให้ท่านพอใจได้อย่างแน่นอน ถึงเยี่ยงไรหลินหรวนก็เป็นสตรีแม้ว่านางจะมิได้สนใจในกฎข้อนี้ทว่านางจำต้องปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมของผู้คนในยุคสมัยนี้ ดังนั้นนางจึงสนทนากับนายช่างเพียงมิกี่คำแล้วกลับเข้าไปในเพิงพักจากนั้นก็เลือกเนื้อที่มิติดมันออกมากิน บรรดานายช่างกินข้าวอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นมินานก็มีคนวางชามลง หลินหรวนพบว่ามีนายช่างมิกี่คนที่ยังกินมิเสร็จทั้งยังเหลือเนื้อมากกว่าครึ่งชาม ท่านลุงอาหารมิถูกปากเยี่ยงนั้นหรือ คนงานรู้สึกลำบากใจเล็กน้อยพวกเขาส่ายศีรษะไปมาฝีมือของเจ้าบ้านมิมีอันใดให้ติเตียนมันรสชาติดีเป็นอย่างมาก หลินหรวนจ้องมองอาหารที่เหลืออยู่ในชามแล้วนี่หมายความว่าเยี่ยงไร ชายวัยกลางคนผู้หนึ่งเอ่ยอย่างเคอะเขินว่าที่บ้านของข้ามีเด็กๆจำนวนมากช่วงหลายวันมานี้พวกเขาไม่ได้กินเนื้อเลยพวกเราเพียงแค่อยากเก็บเนื้อไปให้พวกเด็กๆกิน พวกเขากลัวว่าหลินหรวนมิเต็มใจ ดังนั้นจึงรีบเอ่ยขึ้นมาว่าเจ้าบ้านท่านมิเต็มใจใช่หรือไม่พวกเรามิเอากลับไปก็ได้